เอาละครับ ผมจะมารีวิวเกม minecraft pe Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ Boost สิบสี่ ครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง อ่า เดี๋ยวก็นะครับ มา อันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ ดู ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับตอนนี้ อันนี้ล่ะ มีนะครับ ก็ เดี๋ยวงั้น อันนี้ เฮ้ย เฮ้ย No ball อุ๊ย อันนี้ก็ อ๋อ ดราม่าสลามตัวเดิมครับ นี่ครับ แต่เขาแค่เปลี่ยนรูปทรงอะไรบางอย่างบางนี่ครับ นะครับ ก็ ออปชั่นก็ไม่มีอะไรครับ งั้นผมขอตัวลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ